วันดีเลย
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันศุกร์แล้วครับศุกร์ที่ 16 มกราคม 2569 ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายของเสสุภาพมันเปิด2มื้อวัน อังคารกับวันศุกร์นะครับ โอ้อันนี้ของห้อยเกตด้วยครับเนี่ย ห้อยเกตอันนี้เป็นอะไรนะเป็น ท้องมันหรือว่าเป็นท้องเป้าอยู่ครับ
มีท้องจ้ะ
ฮะ
ทับแล้ว
ผสมได้เดือนแล้วครับ
ทับได้หักที่ได้2 เดือน
โอ้อีหลานนี่เป็นบ้านๆแต่ว่าสูงอยู่แล้วครับนะเป็นงัวเลี้ยง140ขึ้นไปแล้วเนี่ยห้อยเกตเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้25
25ได้ครับเนี่ย บ่ได้มีตำหนิหรอกเนาะ
บ่จ้ะ
มาให้เกตขอเบอร์ครับ
0934282030จ้ะ
ให้เกตสัมพันตาเลยครับเด้อเนี่ยพี่น้องก็โทรสอบถามแล้วเบิ่งครับ
เอามันลง จะเอาควายมาขาย ติดควายออก
โอ้ยผมซื้อ
นี่20 กว่า
มันไม่เลยนะ ไม่เอาค่อยออกมาใส่รถเจ้าของ
โอ้เก่งครับพ่อ โอ้งามตลอดหลงเราพ่อ
สันเต็มดากเต็ม
อ้วนคูเลยหัวเลี้ยงเลยครับเนี่ยเอาพี่น้องไปโทรหาให้เกียรติเราจำเบอร์ที่เราให้
เอไปเอไปมันบ่ถูกคนไหน
หมดทุกตัวใน29ครับ
อ๋อเชียนน้องได้
ครับผม
ไปลูกคอกแล้วนะ
ครับ
ไปลูกคอกแต่ว่าไงตัวแล้วครับนะ
ครับ
เป็นผู้จากตัวเป็นแม่จากตัวครับ
ตัวผู้มี3ตัวตัวแม่มี2ตัวครับ
อ๋อเป็น5ตัว
ครับผม
5ตัวนี้ยกรถดินเท่าไหร่ครับ
29ครับ
29
ครับผม
เป็นบ้านๆเท่านี้เนาะงัวเนาะเชิญน้องเอาเบอร์มาให้ครับมา
0951604282ครับ
ตัวช่วยเหลือแล้วประมาณจากเดือนแล้วเนี่ยแต่ละตัว
หัวตัวละ6-7 เดือนแล้วครับมันอันออกแม่โดนเติบแล้วล่ะครับท้องห้องแล้ว
ใหญ่เบิดแล้วเนาะเป็นนุ่มน้อยเบิดแล้วครับ พี่น้องลองโทรสอบถามเบิ่งได้ครับ แยกก็แยกนะครับเนาะ
ครับ
ก็ถึงเมื่อไหร่ อยากได้ผู้ได้แม่จากโตก็โทรหาเราครับ
แม่มี2ตัวครับ
แม่ของมันก็มันก็ตามมันก็ จะขายเลย ให้มันให้มัน
อยากได้ทองเทียนมั้งแล้ว โอ้ปี10 ปี
ก็ยังได้50,000 กว่า
มันจับดีแล้วผมว่าไม่รอเขาเลยที
พวกพงแม่โบนได้มามื้อนี้ สามหนังเท่านี้พ่อ
ครับ
พ่อมาเบิ่งหนังขาวด้วยครับเนี่ย
นางขาวนะว่าเมื่อน้อยๆน่ะเมื่อพันน่ะ
อ๋อ
บ่หลายหรอก
ก็ตามคุณภาพสินค้านะพ่อเนาะ
ตามเนี่ยผ่า
แต่มันเขาพันลูกกับพ่อว่าที่พันจากตัวหนังขาวนะ
ลูกสามสี่ตัวเลยละ
ตอนนี้ได้พ่อท้องคือเป็นอ่องป่องอยู่เอาท้องบ่ครับ
จักกับบ่รู้คือกัน
เป็นสงสัยนะพ่อเนาะ
เป็นสงสัยอยู่วัน
แต่ว่าอีกอันนึงก็สงสัยกับผัดแล้วผัดจอยเนี่ย
เขาซื้อมาเขาก็บ่ได้ถามได้
หมื่นเท่าไหร่นะพ่อ
หมื่นพันเนาะ
11,000 ต่อได้อีกหน่อยนึงนะครับเด้อต่อก็ตามนี่แหละ ที่นี่สองสาวนี่ได้อพ่อสาวแดงๆนะ
ที่นี่7,000
แล้วนางนี่ได้ครับ
ตัวนั้นนี่8,500
เออ เอาอีหลานี่มันสงไข่แน่ก็ขอหน่อยนึงเนาะ
ครับ
นี่ก็งัวเลี้ยงได้ครับเนี่ยสองตัวนะ พ่อพวงแม่บนบ้านหนองบัวขาว ผู้พี่เลี้ยงยังได้ไปเลี้ยงครับ คันบ่ไก่เราส่งให้ได้อยู่คันไก่ก็ซอยค่าน้ำมันราคาบ่สูงนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อพงเอาเบอร์มาได้ครับมา
085-492-7842
พ่อพงแม่บนนะครับเด้อนะคุณพ่ออ่อนหมานนะพ่อเด้อ
ครับ ครับ
อ่อนหมานครับ
ก่อน เช็คหัวซิ่ง
เอาสีไผได้บักหลาน้อยรูปหล่อแท้ล่ะ
ครับ
ป้าด ยี่ห้อบ่เนาะเนี่ยบักหลายเนาะ ว่าเท่าใดบักหลาน้อยเนี่ย
บักหลาน้อยว่าอยากได้2,000กว่านี่ละ
2,000 กว่า
ครับบัตรเซ็ตสองไป
2,050 บาทก็กว่าก็ได้ละได้บ่
ครับได้คือกัน
2,000แล้วที่นี่อันนี้อันผู้หรือแม่ที่น่ะ
อันนี้ ผูครับนี่ก็ผูนั่นก็ผู
โอ้บักเถิก โอ้บักเถิกใหญ่บักเถิกน้อยบักเถิกใหญ่ว่าเท่าไหร่จากเท่าไหร่
อันนี้ว่าอยากได้14,700
อ๋อ14 กับ700เลยครับเด้อเนี่ย
ครับ
กองห้อยสีไผ่จากบ้านมุงค่า
โอ้มันกินยาเลย
แต่หลานมันจะนี่เซานมแล้วเด้อ
ยังครับยัง2เดือน
โอ้บ่แม่นหมายความว่ากินยาเป็นแล้ว
กินยาเป็นแล้วครับกินยาเป็นแล้ว
แม่เขาบ่อยู่เนาะ
ครับแม่เขาไปอยู่แม่เขาไปเที่ยว
มาพ่อใหญ่เบอร์มาก่อน
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
0624933136
พ่อใหญ่เนี่ยก็โทรปรึกต่อเราเด้อครับเด้อมันๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับครับ
ไปบ้านดูจะไปส่งแต่ย้ายยุ่งกันเลยก็ไปน้อยเดียวนะ ใกล้นึงอ่ะ ค่าไปส่งอีก500บอกขอตัวมา กลับไปบ้านไปส่งแต่ย้ายเดี๋ยว
ไปกันเลยแล้วเอาได้ไปเลย
มึงไปส่งแต่ย้ายใช่ไหม
ไอ้ยา
มันแพงตัวน้อยกลางมันแพง
บอกท่านนะ
เสีย
ก็ให้แล้วเอามาท้ายรถนะ
เสียออบจากเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ในหลานน้อย มันอ้อมป้องอยู่หลานน้อยไหมมีตาไปเลี้ยงอยู่เท่าไหร่ละเสีย
โอ้ผมเปิดไว้12,500ครับ
เพื่อพี่น้องอยากไปในคอกต่อเราด้วยครับเด้อเนี่ย ได้มาหนึ่งสาว เนี่ยหนังเดียงเราอยู่เสียมาขอเบอร์นะครับมา
0611
0611
567
567
อ้าว567280
567280
ครับ
0611นะครับเด้อเริ่มต้น จากเกษตรสมบูรณ์มันมาเด้อเสียเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ พ่อจ้อยหนุ่มบนละเวได้ควายงามมาได้อมื้อนะครับ อีหลานี่แม่140ขึ้นพุ่นนะอีหลาเนี่ยครับนะ ลูกซ้ายนี่ลูกซ้ายเบิ่มดีครับนะ
ลูกเจ้าไม่ครับ
โอ้นี่ลูกซ้ายนี่เป็นเจ้าไม้อีกต่างหาก แล้วแม่เขาตอนนี้ท้องเราบอกห้อยจอย
แม่ตัวนี้ยังเขาว่าที่ขายแล้วเขาบ่ทับจากเพีย
โอ้
เขาบ่ยอมทับนี่ใกล้ขึ้นฮอดรอบแล้วเนี่ยวันที่20เนี่ย
เพราะว่าลูกซ้ายก็หล่อเนาะไงเราที่นี่
หล่อครับ
หลาตอนนี้ก็ลูกเหรอ
ลูกสาวไอ้นั่นน่ะสร้างอุดรอยู่นี่
สร้างอุดร
ตัวนี้เจ้าไม้
เป็นชุด
สร้างอุดร
ตั้งคอกตั้งฟาร์มเลยครับเนี่ยควายงามควายสายพัฒนา
ซื้อม้ามันทับดีไปเบิดเลยแต่ก่อน
พ่อจ้อย3ตัวนี้เขาที่วางไหนที่นะ3ตัวเนี่ยเปิดไว้
65ครับ
65ราคาหนาไม้เลยครับต่อได้ครับ
ต่อได้คุยได้
เป็นควายงามครับพี่น้องได้ไปเลี้ยงน้อยจ้อยเนาะ
ครับ
พ่อจ้อยเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
065 557 5140ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
มันมาได้ครับเด้อ พี่น้องก็โทรสอบถามแล้วเบิ่งครับเพื่อยังได้ไปไว้ในคอก
แม่สูง140
เมตร145อันนี้ลูกซ้ายนี่เป็นลูกเจ้าไม้
แล้วเรารู้ว่าจะไม่กินเราแล้วซื้อนมมาให้ตัว ก็ดีเดียวจะเราจะไม่กินแล้วซื้อเราซื้อนมมาซื้อ
ที่ให้ก็ให้เสียจ้อยเลยไทยเลย
เอาไปถึงมือนี่แหละป้า
มืออื่นนี่แหละมืออื่นนี่แหละรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ตัวละ2,000เนี่ย
ผู้ดีเจ้าของหัวเพิ่นกำลังต่อกันอยู่เลยครับ
ตัวไหน
ไม่ยาเสีย
ตัวนี้เอากันง่าย
แต่ยาคำสุดท้ายสุดๆให้กันนะ
ผู้นั้นก็ต่ออยู่ด้วยครับเนี่ย กำลังต่อตามคิวครับ
300เอาไป
ยาไปที่ยาไปนั่น
ขายอะไรยะ โควิดเท่าไหร่
ว้าวนี่ขายเรื่อง
จากแล้วอันนี้มันซื้อ
ได้แล้ว
นั่นละเท่าไหร่นะโควิดจะได้รู้